ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามารีวิวสูตร เอ ไอ ตัวใหม่ล่าสุดนะวันนี้เราเปรียบเทียบกันให้ดูสดๆเลยนะครับผมระหว่างใช้สูตรกับไม่ใช้สูตรนะว่ามันเป็นยังไงครับผม เว็บที่เล่นเป็นเว็บเดียวกันเลยนะครับผมแตกดีเหมือนกันนะแต่เปรียบเทียบกันว่าใช้สูตรกับไม่ใช้สูตรนะครับผมมันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ต้องเว็บตรงเท่านั้นนะครับใครอยากได้นะครับผมทักมาได้เลยนะได้ทั้งเว็บแล้วก็ทั้งสูตรเลยนะครับผม ไปครับ มานะมาลองดูนะ ใช้สูตรครับผมได้ไปแล้วครับประมาณ สองพันห้าร้อย ครับผมแต่ไม่ใช้สูตร ได้ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ มาแล้วครับผมฝั่งของทางด้านใช้สูตรครับ อือหือ มาครับผมเน้นๆครับ เน้นๆครับฝั่งทางด้านซ้ายครับผมฝั่งทางด้านขวา scatter จะมาหรือเปล่าครับผมไม่ใช้สูตรครับ เว็บที่ผมเล่นเป็นเว็บตรงนะเป็นเว็บเดียวกันเลยนะครับผมรับรองว่าแตกง่ายแตกชัวร์แน่นอนนะครับแต่วันนี้เรามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมไม่ใช้สูตรนะครับผมขึ้น free spin ไปแล้วนะแต่ว่าใช้สูตรของเราแตกไปแล้วนะครับผมแตกไปหนักมากแล้วนะครับ ตอนนี้อิ่มตัวเลยนะครับผม แม่ ฝั่งของทางด้านไม่ใช้สูตรครับผมขึ้นไปยี่สิบห้าแล้วนะ ไม่ใช้สูตรก็ได้นะครับผมก็ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนส่วนฝั่งของทางด้านใช้สูตรนะครับผมแตกขึ้นไปเป็นแสนแล้วนะอือหือบอกเลยว่าเข้มจริงๆนะครับผมสูตรนี้นะสูตรใหม่ล่าสุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมทักมาได้เลยนะครับจะได้ทั้งเว็บแล้วก็ได้ทั้งสูตรกลับไปด้วยเลยนะครับผม มาครับ ได้ free spin ต่ออีกนะครับผมอีกสิบสาม free spin นะครับผมฝั่งของทางด้านใช้สูตรนะครับ ฝั่งของทางเล่นเว็บโดยตรงก็ยังได้เรื่อยๆนะครับผม ไม่ยอมใครเลยทีเดียวนะครับผมสูตรนี้นะ อือหือขึ้นไปคูณสิบสี่ครับ ยังมีให้ลุ้นต่ออีกนะครับผม free spin เหลืออีกเก้านะครับฝั่งของทางใช้สูตรนะครับผม ยังแตกไม่พออีกนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านไม่ใช้สูตรนะครับผมก็ยังทอนมาได้เรื่อยๆนะครับ total win ทั้งหมดนะครับผมเท่าที่เห็นนะ สี่สิบหก เค นะครับ ส่วนฝั่งของทางด้านใช้สูตรครับผมไปไกลแล้วนะครับ ดูนะครับผมอือหือ ดูก้อนเงินนั้นไว้นะครับเหลืออีกสาม free spin ครับ แม่เห็นความแตกต่างนะครับผมแต่ว่าก็ยังแจกได้เรื่อยๆนะเว็บตรงของเรานะครับผม ใครที่สนใจนะครับผมอยากได้ทั้งเว็บแล้วก็ได้ทั้งสูตรเลยนะครับผมทักมาได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวสูตรตัวใหม่เพียงแค่เท่านี้นะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย